สวัสดีค่ะนักเรียนป .5 วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องกำไรขาดทุนเนาะดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ พี่ซื้อกระโปรงมา 180 บาท ขายต่อให้เพื่อนได้กำไร 30% พี่ได้กำไรกี่บาท ซื้อกระโปรงมา 180 บาท ขายต่อให้เพื่อนได้กำไร 30% พี่ได้กำไรกี่บาท เอาเปอร์เซ็นต์มาเขียนความหมายก่อนค่ะ 30% เท่ากับทุน 100 บาท ได้กำไร 30 บาท ทุน 100 บาท ได้กำไร 30 บาท ขายไป 130 บาท 130 บาทตรงนี้ก็เอา 100 มาบวกกับ 30 นะคะ ได้เป็น 130 บาท เนาะ ต่อมานะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์ให้กับสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ให้อะไรมาบรรทัดแรกต้องเอาความหมายมาเขียนถูกไหมคะ เขาบอกซื้อกระโปรงมา 180 บาทตรงเนี้ยก็คืออะไรเอ่ยทุนถูกไหมคะ ทุน เพราะฉะนั้นโจทย์ให้ทุนมา หนูก็เอาทุนที่มาจากความหมายมาเขียนก่อน ทุน 100 บาท ต่อมาเขาบอกว่าอะไรเอ่ย ขายต่อให้เพื่อนได้กำไร ได้กำไร โจทย์บอกกำไรมา ถูกไหมโจทย์บอกกำไรมาด้วย แล้วเขาก็ถามว่าฝั่งครูขอโทษค่ะ ฝั่งขวาเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเนาะ โจทย์ถามว่าพี่ได้กำไรกี่บาท เพราะฉะนั้นต้องเอาคำว่าได้กำไรมาดูตรงนี้นะคะ หนูเขียนเลยได้กำไร 30 บาท โอเคนะ ตอนแรกเขาบอกว่าพี่ซื้อกระโปรงมา 180 บาท มันคือทุนถูกไหม หนูก็มาดูทุนตรงนี้นะคะ ต่อมาฝั่งขวาสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไร พี่ได้กำไรกี่บาท ก็มาดูตรงนี้ ตรงความหมาย ได้กำไร 30 บาท ก็เอามาเขียนเนาะ อันนี้คือบรรทัดแรก ต่อมาบรรทัดที่2 บรรทัดที่2คือบรรทัดตรงนี้ หนูก็เขียนเลย ทุน อันนี้เขียนมาจากโจทย์ 180 บาท ได้กำไร ได้กำไรคือยังไงเอ่ย 180 คูณ 30 แล้วก็ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย 100 คราวนี้ตัดทอน คู่นี้ก่อนเนาะ จริงๆ180เขามีส่วนอะไรซ่อนอยู่เลย ส่วน1ซ่อนอยู่นะคะ ส่วน1ซ่อนอยู่ ตัดทอนกัน180กับ100ค่ะ0ตัด0โอเคนะ0ตัด0ไปแล้วนะคะ เหลือ18กับ10แม่อะไรเอ่ย ตัดทอนได้ทั้ง18และ10แม่2 2 9ได้18 2 5เป็น10 9กับ5ตัดทอนกันไม่ได้แล้วถูกไหมคะ ก็ข้าม ต่อมา1กับ30ตัดทอนได้ไหม ไม่ได้ ข้ามไป9กับ1ก็ตัดทอนไม่ได้แล้ว5กับ30แม่อะไรตัดทอนได้เอ่ย แม่5 5 1 5 5 6 30เท่ากับเลขด้านบน อันนี้ผิดบ่อยมากเลยนะคะ ตั้งใจดูนะ เลขด้านบนเหลืออะไรบ้าง9คูณ6ถูกไหม หนูเขียนเลย9คูณ6ตรงนี้นะคะ ส่วนข้างล่างเหลือเป็นอะไร1คูณ1หนูก็เขียน1คูณ1แบบนี้ เนาะ อ่ะ เท่ากับ9คูณ6ได้เท่าไหร่54ส่วนด้านล่าง1คูณ1ได้1 54ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ54หน่วยเป็นบาท หน่วยตรงกันนะคะ หน่วยเป็นบาท แล้วก็ต่ออบตทวนคำถาม พี่ได้กำไร54 บาท โอเคนะ เวลานักเรียนผิดอ่ะ นักเรียนชอบผิดตรงนี้นะคะ การตัดทอนเนาะ ตัดทอนแล้วเขียนเลขให้ครูด้วยอะไรคูณกับอะไรนะคะ จากนั้นคูณแล้วก็ตอบเนาะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ทำคล้ายๆเดิม แต่เวลาเขียนคูณเลขเขียนตรงนี้มาให้ครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ